เมื่อแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้า สัมพันธ์เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกะดึกได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่ทุ่งหนองทอง เขาและทีมรุดไปยังที่เกิดเหตุ ทันทีที่มาถึง สัมพันธ์สัมผัสได้ถึงความร้อนระอุจากเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำทุ่งข้าวแห้งอย่างบ้าคลั่ง เปลวไฟสูงลิ่วจนท้องฟ้ายามเช้ามืดสว่างราวกับกลางวัน ภารกิจของทีมดับเพลิงไม่เพียงแค่ควบคุมเพลิงที่ลามทุ่งนา แต่ยังรวมถึงการปกป้องศาลเจ้าแม่ทุ่งหนองทอง ศาลไม้หลังเล็กที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งมานานหลายชั่วอายุคน สัมพันธ์เห็นต้นโพใหญ่ข้างศาลถูกไฟลามจากโคนจรดยอด กิ่งไม้ส่งเสียงลั่นก่อนจะหักร่วงลงมาเป็นถ่าน หัวใจของเขาร่วงหล่นด้วยความสิ้นหวัง ศาลไม้หลังเล็กเช่นนั้นจะทนทานได้อย่างไร เวลาผ่านไปช้าเนิ่นนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดเปลวเพลิงที่เกรี้ยวกราดก็เริ่มอ่อนกำลังลงภายใต้สายน้ำที่ระดมฉีดอย่างไม่หยุดยั้ง เหลือไว้เพียงกลุ่มควันหนาทึบและเถ้าถ่านสีดำปกคลุมทั่วบริเวณ เมื่อทุกอย่างสงบลง สัมพันธ์และทีมงานเดินสำรวจความเสียหายไปยังจุดที่เคยเป็นศูนย์กลางของเพลิงนรก เขาก้าวเหยียบย่ำบนพื้นที่ที่ยังร้อนระอุ กลิ่นไหม้คละคลุ้งแสบจมูก ต้นโพใหญ่กลายเป็นตอตะโกสีดำสนิท แต่แล้วสายตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจอย่างที่สุด ท่ามกลางซากปรักหักพังสีดำและความพินาศโดยรอบ ศาลเจ้าแม่ทุ่งหนองทองยังคงตั้งอยู่ณที่เดิมอย่างสมบูรณ์ทุกประการ เสาปูนยังคงขาวสะอาด ตัวศาลที่ทำจากไม้ไม่มีรอยไหม้แม้แต่น้อย หลังคาสังกะสีแผ่นเรียบไม่บิดเบี้ยวจากความร้อน ราวกับมีอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นกางกั้นเปลวเพลิงไว้ไม่ให้เข้ามาแตะต้อง สัมพันธ์เดินเข้าไปใกล้ราวกับต้องมนต์เขาลองใช้หลังมือสัมผัสเนื้อไม้ของศาล มันไม่ได้ร้อนเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ กองปลัดขิกขนาดน้อยใหญ่กว่าร้อยอันที่ชาวบ้านนำมาแก้บนกองรวมกันอยู่ข้างศาล บัดนี้พวกมันกลับกลายเป็นถ่านดำเกรียม ถูกไฟเผาไหม้เสียหายเกือบทั้งหมด ราวกับว่าเครื่องบูชาเหล่านั้นได้ยอมสละตัวเองเพื่อรับเคราะห์แทนองค์เจ้าแม่ รุ่งสาง แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาเผยให้เห็นภาพความเสียหายชัดเจนยิ่งขึ้น ท้องทุ่งที่เคยเป็นสีทอง บัดนี้กลายเป็นสีดำสนิท มีเพียงศาลเจ้าแม่หลังน้อยที่ยังคงโดดเด่นเป็นสิ่งแปลกปลอม ลุงจำนงชายชราวัย แปดสิบเอ็ด ปี นั่งมองภาพนั้นด้วยแววตาที่สงบนิ่ง ลุงจำนงเคยเล่าว่าเจ้าแม่ท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนที่ลุงจะเกิด ที่นี่เคยเกิดไฟไหม้ทุ่งมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไฟจะลามไปถึงศาลท่านได้เลย เหมือนท่านขีดเส้นปกป้องอาณาเขตของท่านไว้ ส่วนกองปลัดขิกที่ไหม้เกรียมนั้น ลุงจำนงเชื่อว่าบางทีอาจเป็นเครื่องสังเวยที่รับเอาเปลวไฟทั้งหมดไว้แทนองค์เจ้าแม่ สัมพันธ์มองกลับไปยังศาลเจ้าแม่อีกครั้ง ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เขายึดมั่นในเหตุและผล ไฟต้องมีเชื้อเพลิง มีออกซิเจน มีความร้อน แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ามันท้าทายทุกกฎเกณฑ์ที่เขาเคยเรียนรู้มา มันไม่ใช่แค่ศาลไม้ที่ไม่ไหม้ไฟ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่ยืนหยัดอยู่กลางเถ้าถ่านแห่งความพินาศ เป็นเครื่องยืนยันว่าในโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจให้คำตอบได้ ไฟในทุ่งหนองทองได้มอดดับไปแล้ว แต่ไฟแห่งศรัทธาและความอัศจรรย์ใจในหัวใจของชาวบ้าน และผู้พบเห็นเพิ่งจะถูกจุดให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง.